อดีตป้ายแดงเกือบ สี่ ล้าน วันนี้เหลือเพียง สี่แสน กว่าบาท วันนี้ผมอยู่กับ Benz E สองร้อย จดทะเบียนวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ห้าสอง มาพร้อมกับสีเดิมจากโรงงาน ได้ผ่านการตรวจสอบจากมาตรฐานเบนซ์พรหมพิสัยเรียบร้อยแล้วนะครับ โครงสร้างของแต่ละคันเราจะระบุจุดตำหนิในแบบฟอร์ม รับรองเลยว่าละเอียดมากกว่าช่างมาดูอีกด้วยซ้ำไปนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง แปดถึงสิบ กิโลเมตรต่อลิตร อัตราสิ้นเปลืองรอบเมือง สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่อัตราเร่งของแต่ละท่านด้วยนะครับ มาพร้อมกับระบบเกียร์ ออโต้ ห้า สปีด เราเป็นศูนย์รับฝากรถเบนซ์มือสองโดยเฉพาะเลยนะครับ รถทุกคันที่มาฝากจะต้องจอดที่โชว์รูมเท่านั้นนะครับ เพื่อให้เราตรวจเช็คตามมาตรฐานให้ครบทุกขั้นตอนเราถึงจะนำมารีวิวนะครับ แล้วก็จะรีวิวแบบตรงไปตรงมา ใครมีรถเบนซ์อยากฝากติดต่อผมมาได้เลยครับเราเจอจุดตำหนิตรงไหนเราจะชี้บอกให้หมดเลยนะฮะ อันนี้ตรงไฟท้ายนะครับ จะมีรอยร้าวหน่อยนะครับ คันนี้สีสวยนะครับ ตีไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ นี่ก็คือแบบฟอร์มการตรวจเช็ครถของเรานะฮะ ฝั่งทางด้านซ้ายเราใช้มาตรฐานของรถป้ายแดงมาตรวจสอบให้เลยนะฮะ เราใช้ข้อมูลของประกันภัยมาตรวจเช็คให้นะครับ ตรงไหนใช้งานไม่ได้เราก็จะติ๊กบอกนะฮะ สำหรับคันนี้ก็มีหัวหมอนด้านหลังนะฮะ พับขึ้นพับลงไม่ได้นะครับ กระจกพับข้างทั้งสองฝั่งนะฮะ ซ้ายขวากลางและพับเข้าไม่ได้นะครับ ยางขอบ สิบแปด ปี สองพันยี่สิบ นะครับ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ในข้อมูลนี้หมดแล้วนะครับ สำหรับท่านไหนอยากจะฝากขายแต่ไม่สะดวกที่จะเอารถมาจอดที่โชว์รูมของเรา แต่ท่านต้องขับมาให้เราตรวจสอบก่อนนะครับ เราคิดคันละ ห้าพัน บาท เราก็จะออกใบตรวจเช็คตามมาตรฐานให้ปกติ แล้วก็รีวิวให้อย่างนี้เลยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเอารถขับกลับบ้านได้เลยนะครับ แต่จะลงคลิปได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่สำหรับใครที่เอามาจอดที่โชว์รูมเราไม่ได้คิดแม้แต่บาทเดียวนะฮะเมื่อปิดการขายตามสัญญาซื้อขายเราจะคิดเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถจะออกเร็วหรือช้าเราไม่สามารถที่จะระบุได้นะฮะ เพราะว่าบางคันเนี่ยโพสต์เพียง หนึ่ง นาทีก็ขายได้เลยติดจองนะฮะ อยู่ที่โอกาสแล้วก็ราคาที่เหมาะสมนะครับ จับต้องได้นะครับ เจ้าของรถคันนี้ได้เอามาฝากเราเป็นคันที่สามแล้วนะครับ แรกๆก็ไม่กล้าขับมาฝากนะฮะ พอได้ขับมาคันแรกก็ครั้งต่อมาก็สไลด์มาเลยนะครับ เบาะมีรอยตามการใช้งานนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าหัวหมอนใช้งานได้ครบหมดเลยนะฮะ ไม่มีชำรุดนะครับสติกเกอร์บ่งบอกสัญลักษณ์ติดตามโครงสร้างรถยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คตามขอบประตูทั้งสี่ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนล่างนะฮะ เสา A เสา B ทุกอย่างนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ถ้ารถอุบัติเหตุมาพวกนี้จะดูง่ายๆนะฮะ เม็ดอาร์คก็จะหายไป น็อตตามขอบประตูไม่ได้แกะไม่ได้ไขเลยนะครับ รุ่นนี้ชอบเป็นนะฮะผ้าตรงประตูเนี่ยจะชอบหลุดร่อนนะฮะ นี่ก็ติดกาวมาแล้วนะครับ นี่ก็เจ้าของรถได้ถ่ายใบเซอร์วิสมาให้ดูนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็หลายหมื่นบาทเลยนะครับปีกนกบนล่างนะครับเปลี่ยนใหม่ก็ไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับที่ยังบกพร่องอยู่นะครับรายละเอียดทั้งหมดผมแปะไว้ใต้โพสต์หมดแล้วนะครับถ้าคุณไม่อยากพลาดชมการรีวิวรถบ้านแบบตรงไปตรงมาให้กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับ